นี่คือประเทศไทยอยู่ไหน ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ อันนี้คือประเทศไทยใช่ไหม ประยุทธ์ออกไป เหลือ 8 ปีแล้วเนี่ย ประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ ตายไปซะประยุทธ์ แต่ส่งผลทั้งโลกเลย ดูดิ เออ แล้วชิบหายละ สงสัยกูลงเยอะไปหน่อย ถ้างั้น เจอนี่ไปซะ ปรับแล้วใช่ไหม ปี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  ตายแน่ๆ เครื่องกูจะพังแล้ว <laughs> จะพังตอนไหนก็ไม่รู้ โอ้ย แหลกแค่ผายเลย อะไรนี่ อันนี้เพิ่งกดแล้วก็ อย่างนี้ อ๋อ จรวดเลย โอ้ ก็ใช้ได้ แล้วก็อันนี้เศษซาก ตรง นี่อะไร ฮิว เฮ้ย ฮิว ฮิว ฮิวพื้นที่โลก เหมือนเดิมทุกที เอา ได้แค่นี้ จะได้ไหมเนี่ย จะได้ทั้งโลกไหม ดูดิ มันจะได้นะ ใช่ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ทั้งโลก อะไรนี่ อุบาทว์ เดี๋ยวนะ รู้แล้ว รู้แล้ว ตายเพราะซากพื้นที่โลก เดี๋ยวนะ นี่ไง ใคร โอ้ แหลก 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 แตกไปหนึ่ง นี่อะไร เดี๋ยวลองไปหาดวงจันทร์ รู้ละ ไหนอยู่ตรงไหน ดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหน ดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนวะ ข้างล่างอะ นี่ไม่รู้ ไป ดวงอาทิตย์อยู่ตรงโน้น ลำแสงพิฆาตเอเลี่ยน <laughs> หรือเปล่า โอ้ยหิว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  ไม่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 พื้นที่โลกอย่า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  โอเค นี่ เกมทำลายดาวก็ดีจังเลย ทำไม โอเค
ด้วยวิตซีร้อยเท่าผสาน
โฆษณามาจาก
ดูกระชับเร่งผิวดูใส
อะไร เอ็มนะ น่าจะอ่านออกนะ น่าจะอ่านออก นี่ถามว่า
เอากินข้าวยังเตอร์
ฮะ
กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินอะไรยังเหลือเต็มอันนี้อยู่เนี่ย
ไม่เอาอิ่มแล้ว
กินยังไงวะ
เทมใหม่เทมใหม่ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
กินตัดไหม
ไม่ เอาใหม่ ตัวหนังสือตัวใหญ่เกิน น่าจะอ่านออกนะ อ่านไม่ออกถือว่าโง่เลยแหละเพราะว่าคือเกมทำลายดาวต้องใช้สมอง ที่จริงไม่ใช้สมองก็ได้ อ่านว่า อะไรเนี่ยอ่านว่า <laughs> เนี่ยมันจะไป ไม่ เอาใหม่ อ๋อ ไม่ได้ อ่ะ แบบนี้ได้ แล้วก็ อันเนี้ยเป็นตัวนี้นะ ยอยักษ์ อ่านว่า คอปเตอร์ ที่จริงชื่อว่าเตอร์ อ่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไม่จบ นี่อะไร ปิ้ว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  ถ้าอยากเล่นแต่ผมก็จะสอนเล่น ผมมีที่สอนไหมก็ไม่มี คลอดไม่มีครับ อะไรเหรอ หายไปครึ่งแล้ว เอ้า หืม หาย ก็ ใกล้จบแล้วครับถ้าครบ 10 นาทีครับ ผมก็จะเอาดาวสุดท้าย สุดท้าย แล้วก็สุดท้าย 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 และที่มีคนอาศัยอยู่ แล้วก็เอเลี่ยนนี่แหละ ผมก็ไม่รู้ ดูดิ น่าจะใช่ เอเลี่ยนแน่นอน จะได้ ตายไปซะ ตอนนี้น่าเป็นข้างนอก สภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีเลยฮะ เพราะว่ามันร้อนจัด จัดประหลัดบอก โลกข้างในโลกอะ น่าจะใช่โลก คิดว่า ปี ระเบิดพลาสมา โอเค หลังจากสตาร์ทนี้แล้ว ผมก็ด้วยระเบิดพลาสมาที่ผมกำลังระเบิดอยู่ เละตุ้มเป๊ะ ใช่ไหมครับเนี่ย เละตุ้มเป๊ะ ยังไม่เละ เฮ้ย ทำไมอึดจังอะ เฮ้ย ยังรอดเหรอ ยังรอดจริง โคตรอึดเลย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ